อ่าตอนนี้เราก็มาดูมาอยู่ที่บ้าน เจ้าภาพนะครับที่ คณะของ มโนรานะครับที่มาแสดงซึ่งวันนี้เราจะพามา อยู่ที่บ้านเจ้าภาพแล้วก็มาพูดคุยกับ เจ้าของคณะมโนรานะครับ ครับสวัสดีครับซึ่งขออนุญาตแนะนำนะครับก็เป็น
ครับสวัสดีครับ
คุณโน้ตนะครับที่ ดูแลแล้วก็ควบคุม มโนรานะครับหรือว่าเขาเรียกว่าคณะมโนราเนาะ
อ่ามโนรา
นะครับขออนุญาตแนะนำตัวแล้วก็พา ชมอธิบายวันนี้ว่า มีความเกี่ยวพันกับ ชุมชนยังไงการสืบทอดยังไงแล้วก็มีความเชื่อของความศรัทธาระหว่าง นะครับ เขาเรียกว่ามโนราหรือโนรา
อ่าโนราครับ
โนรานะครับ
อ่า ใช่
วิถีชีวิตชุมชนสืบทอดมายังไงนะครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับเดี๋ยวโน้ต
ครับ ครับอ่ากับผมนายประถมพงษ์ชูปาน อย่าอยู่ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชครับก็เลย อ่าได้ ฝึกหัดร่ำเรียนวิชาเรื่องโนรา นะครับมาจากอาจารย์ ถ่ายทอดมาจาก อาจารย์จากที่ อ่า ที่แถวแถวบ้าน ก็คือเป็นญาติพี่น้องเหมือนกันครับแล้วก็ทีนี้ก็ได้มาเป็นโนราจนถึงปัจจุบัน
อืม มีการเรียนรู้แล้วก็สืบทอด
ใช่ครับ
จาก
สืบทอดจากรุ่น
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
อ๋อ
มาถึงรุ่นหลาน
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้จะมาแสดง ในงานอะไรครับ
อ๋ออันนี้ก็คือจะมาแสดงในเกี่ยวกับการเข้าโรงครู
บ้านเจ้าภาพ อ๋อ
การเข้าโรงครูนี่หมายถึงว่า เราทำให้บรรพบุรุษ
ครับ
ของครูหมอตายายโนรา
อืม
ที่เราได้นับถือกันมาตั้งแต่บรรพชนจนถึงคนรุ่นหลังเลย
อื
ครับ
ม
ก็เรียกว่าพิธีเข้าโรงครูแล้วก็ขึ้นหิ้ง
อืม
ขึ้นหิ้งให้กับ ทางคณะเจ้าภาพเนี่ยได้มีหิ้งไว้นับถือ ไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ๋อ อืม
ครับ
ก็จะมี การสอดแทรกเรื่อง ความเชื่อใช่ไหมครับเข้าเข้ามาในในพิธีด้วย
ใช่ครับจะมีความเชื่อมีพิธีกรรม
อ๋อ
ใช่ครับของคนใต้คนใต้เราเขานับถือมา
อืมอ่าเดี๋ยวพาพาเข้าไปชมหน่อยครับ
ครับ ได้ได้ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น
ตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ
อ่านี่จะจะคือเรียกว่าโรงโนรานะครับตรงนู้นก็จะเรียกว่าศาล
อ๋อ อืม
ศาลก็คือพาลัยที่เราจะตั้งของเครื่องเซ่นไหว้ของ ครูหมอโนรานะครับเดี๋ยวเชิญเข้ามาได้เลย
อืม อันนี้เอ่อโน้ตอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้คือป้ายคณะของผมครับ
มโนรา ป้ายคณะ
มโนรากล้องสองหิ้ง
กล้องสองหิ้ง
สจันแก้วสุธาพรศิลป์จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อ อืม
คณะนี้มาจากอำเภอนาบอน
อ๋อครับครับ
ครับ เชิญเข้ามาก่อน ก็ตอนนี้ที่เห็นอยู่
เดี๋ยวอาจารย์ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
<laughs> ครับครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็ ทุกคนในคณะเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวนะครับ
อืม
จัด เครื่องคาวหวาน
อืม
หรือว่าเป็นเครื่องสิบสอง มีขบพองลามีหลับ
อืม
หลับนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ดูตัวอย่างอันนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
อ่า ตรงนี้เองเขาจะเยอะ
สวัสดีครับเอา
ครับ อันนี้คือนี่คืออาจารย์ครับ
อ๋อ
อันนี้คืออาจารย์คนแรกเลยครับที่ยกมือผมรำ
อ๋อ อ๋อครับครับอืม
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้สอนโน้ตมาเลยใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
อ๋อ งั้นไอ้ขออนุญาตสอบไอ้โน้ตพา ดูอาจารย์พาอธิบายหนะครับว่าเรามีเอ่อพิธีอะไรนะครับ
ได้ค่ะ
ใช่
ที่จะแสดง
ก็เป็นพิธีเอ่อตั้งโรงพิธีกรรมการ
อืม
รำมโนราแบบแบบ แบบข้าวโรงครัวค่ะ
อืม
แล้วก็แล้วก็จะ ตั้งหิ้งเขาเรียกว่าตั้งหิ้งค่ะเป็นหิ้งบูชาเจ้าบ้านได้บูชา
อืม อืม
ครูหมอโนราค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็น กำลังเตรียมเตรียมเพื่อความพร้อมที่จะ
อืม อืมอืม
ทำ พิธีกรรมค่ะ
อืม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  ได้ครับโน้ตมีเอ่อมีมีมีอะไรบ้าง เนี่ยมีมีมีอะไรบ้างครับ
อันนี้เขาเรียกข้าวตอกแล้วก็ดอกไม้สำหรับไว้โปรยอวยอวยพรเจ้าภาพและก็คณะมโนรา
ที่เรา อืม อ๋อครับ
นะคะ ส่วนมีหมากแล้วก็มีพลูนะคะใช้สำหรับ
อืม
อารมณ์พิธีกรรมนะคะ
อืม
อันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วก็มี สำรับ สำรับก็คือมีข้าวแกงมีขนมหวานนะคะแล้วก็
อืม ข้าวแกง
เครื่องเส้นไหว้หรือเครื่องสักการะบูชาก็มี
อืม
เหล้าขาวมะพร้าวอ่อนมีข้าวสิบสอง
อืม
สิบสองชนิด
อืม
สำหรับ เตรียมใส่ถาดนะคะให้ครบสิบสองชนิดนะคะ แล้วก็มี พองลาขนมพองขนมลาสำหรับปักใต้นะคะ
อืม อืม
อันนี้ที่จัดเอาไว้ใส่
ครับ
เขาเรียกว่าสำรับเหมือนกันหรือว่าหมับทางใต้จะเรียกว่าหมับนะคะ ที่ทำด้วยต้นระกำนะคะแล้วก็แกะออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ใช้พองลาหรือว่าขนมพองลามาประดับไว้นะคะ
อืม อืม
มันเป็นตัวแทน
อืม
อันนี้เป็น
ของฉัตรเงินฉัตรทอง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
และนี่ก็เป็นบายสีต้นบายสีต้นกล้วยค่ะ
อืม
สำหรับ ตกแต่งเอาไว้ต้อนรับครูหมอโนราที่จะมาประทับทรงค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องบูชาเครื่องเส้นไหว้ครูหมอโนรา
อ่าข้างใน อืม
ทุกองค์ค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็เป็นบายสีนะคะ
อืม
แล้วก็มี เสิร์ชมีชุดมโนราเป็นเครื่องเอ่อใช้สำหรับเป็นตัวแทนนะคะในการถวายในการสักการะบูชาอันนี้เป็นหัวหมอนนะคะสำหรับปูผ้าผ้าขาวปูลาด
อืม อืม อืมอืม
นะคะแล้วก็มีหัวตาพรานบุญด้วยมีหน้าตาพรานบุญด้วย
อ๋อ ครับ อืม
เตรียม สำหรับการตั้งโรงพิธีกรรมแบบนี้ค่ะ
อืม
มันก็มีหลากหลายนะคะแต่ละพื้นที่บางทีอันนี้ที่นี่มันก็มีที่ที่คือจำกัดเราจะสามารถทำให้เต็มรูปแบบอย่างอลังการไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็เลยทำแบบนี้
อันนี้คือ แบบแบบ แบบย่อมย่อมใช่ไหมฮะ
ใช่อะค่ะ
อ๋อมีใหญ่กว่านี้เหรอครับ
มีใหญ่กว่านี้ค่ะ
อ๋อ
มีเข้าสามวันสองคืนแทงขี้
อ๋อ
มีใหญ่กว่านี้มีโรงแก้บนมีตั้งโรงพิธีแก้บนแล้วก็มี
อืม
มีศาลข้างข้างตะวันตกก็มีด้วยมีสองศาลแต่อันนี้เราก็ทำแบบนี้
อ๋อ อืม
เจ้าภาพขึ้นอยู่กับเจ้าภาพด้วยค่ะว่าเจ้าภาพจะเอาแบบไหนมโนราก็จะจัดให้ตามที่เจ้าภาพร้องขอค่ะ
ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ อืม อ๋อ ครับวันนี้
อ่าอันนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับมันจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือว่า อ่าของภาคใต้เราเนี่ย
อืม
มโนราเนี่ยจะมีสองธรรมเนียม
อืม
ธรรมเนียมฝั่งตกกับฝั่งตะวันออก
อืม
ส่วนฝั่งตะวันออกเองเนี่ยจะแบ่งเป็น จังหวัดนครเนี่ยจะเป็นสองซีก
อืม
ซีกจากทุ่งสงเนี่ยขึ้นไปถึง
ฝั่งโน้น
อ่าชุมพรไประนองไปประจวบ
ครับ
ก็คือโรงครูเนี่ยส่วนมากเขาเรียกว่าภาคใต้ตอนบน
เขาเรียกภาคใต้ตอนบน
อ๋อ
จะทำแบบนี้ส่วนมาก
อ๋อ
ส่วนภาคใต้ตอนล่างเนี่ยจะเป็นจังหวัด อ่านครร่อนพิบูลเนี่ยลงไปสงขลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ย
สงขลาอ่า อ่าหาดใหญ่พัทลุงนี่ก็จะเป็นโรงพิธีกรรมที่ใหญ่โตเออ
ก็คือส่วนมากเขาจะทำเป็นสามวันสองคืน
อืม
มีการแทงเข้มีการคล้องหงแทงเข้แต่อันนี้ก็คือเป็นธรรมเนียมของ
โรงครูใหญ่เนี่ย
อืม
อ่าฝั่งตะวันตก ใช่ครับ อันนี้พอเป็นสังเกตให้ ทุกท่านได้ได้ได้ทำความเข้าใจ
อืม
ครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชมเต็มรูปแบบ
อืมครับก็เดี๋ยวรอชมเต็มเต็ม
ค่ะ
เต็มรูปแบบ
ครับ ในเรื่องของการเข้าโรงครู
อืม
แล้วก็จะมีคนทรงมีจะอ่าเป็นม้าทรง
อืม
ทรงก็ครูหมอโนรานี่แหละครับมาทรงว่า
ครับ มาส่ง
ลูกหลานของเราอยู่อย่างไรบ้าง
อืม
กินอย่างไรบ้างอยู่ดีมีสุขไหมก็คือลงมาอวยพรให้กับลูกหลานประมาณนั้นครับ
อยู่ อยู่ผูกพัน พิธีกรรมและความเชื่อ
ครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ผูกพันพิธีความความเชื่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
อืม
มาถ่ายทอดจนถึงสู่รุ่นหลาน
อันนี้สืบสืบทอดก็
สืบทอดลงมา
สืบทอดต่อๆกันมาหลายๆคนหลายๆรุ่นแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวรอชม
ขอบคุณครับคุณครับได้ครับ
เดี๋ยวรอชมนะครับ